อันนี้มาดูหนึ่งตัวนะครับ เป็น Morris ดับเบิลยู ยี่สิบ นะครับ รุ่นเก่านะ เก่าเลยแหละ เพราะว่ารุ่นใหม่ๆอ่ะ มันจะไม่มีตัวขัน truss rod เนี่ย อยู่ด้านบนแล้วนะ มันจะเป็นอยู่ด้านใน sound hole แบบนี้นะครับ รุ่นนี้น่าจะหลังรุ่นเทระดะอยู่เพราะว่าป้ายมันไม่ใช่เทระดะนะครับ มันเป็น ไออิดะเกกิ เอ็ม เอฟ จี Nagoya นะครับ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันก็เป็นรุ่นสมัยเก่านั่นแหละนะครับ ป้ายด้านในนะครับ ซึ่งด้านบนหัวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเงี้ย มันจะเป็นตัวครอบนะครับ มีเขียนว่า Morris นะครับ แล้วก็เป็น Morris แนวนอนนะ อ่า หัวก็จะไม่มีอะไรพิเศษนะครับ เป็นรุ่นเล็กนะ รุ่นเล็ก อ่า ลูกบิดก็จะเป็นครอบแบบนี้นะครับ สภาพคอ สภาพร่างกาย ไม้หลัง ไม้ข้างนะครับ ยังไม่มีร่องรอยหนักนะครับ ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีมากนะ เนี่ย แล้วก็ไม้หน้ามันอะหนามากนะครับ มันหนา มันให้มองเห็นลายไม้เหมือนกับว่าหนาจนให้มันขึ้นลายอย่างเงี้ย แล้วสีมันเข้มแล้วด้วยนะครับ ตัวเนี้ย อืม สีมันเข้มมันเลยสวยนะ สำหรับผมชอบสีเข้มๆแบบนี้แหละ โดยทั่วไปประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงนะครับโอ้ย เล็บยาวนะครับ <laughs> เล็บยาวให้จับโคตรยากเลย เอาละก็ถือว่า เท่าที่ลองให้ดูก็เสียงดีใสกังวานนะครับไม้มันเก่ามันแห้งอะนะ เขาเรียกว่าเสียงมันเปิดนะครับสำหรับผมก็รู้สึกว่า ตัวมันตัวมันเป็นรุ่นเล็กอะแต่ว่า มันให้เสียงที่เกินกว่า ที่เราคิดไว้อะมันมันเสียงมันดีกว่าที่เราคิดไว้อะอย่างนั้นดีกว่าอืม เออเกินคาดนะครับเกินคาดแล้วก็สภาพร่างกายก็สวยนะครับมันไม่ใช่ว่ามัน เห็นเห็นว่ามันเป็นรุ่นเล็กแล้วจะแบบว่ามันจะไม่ไม่เจ๋งอะไรเงี้ย จริงๆอ่ะหยิบตัวใหม่ๆกีตาร์ตัวใหม่ๆที่เล่นอยู่ก็ได้นะเอาเอามาลองวัดเรามาลองเล่นเทียบกันดูนะครับแล้วเราจะเข้าใจว่าอ๋อมันมีอะไรที่มันแตกต่างกันอยู่อะไรเงี้ย ตัวนี้ก็สภาพก็สะสมได้นะครับใครยังไม่มีนะ Morris เก่าๆอย่างเงี้ย อืมถือว่าไปเก็บเป็นวินเทจสักตัวหนึ่งเนี่ยอ๋อยุคโน่นแหละนะครับ แน่นอนนะอยู่ราวๆเจ็ดสิบแน่นอนนะครับอืมเนี่ย จะเห็นเนี่ยรุ่นรุ่นใหม่ๆมันจะไม่มีหรอกทำแบบเนี้ย คือเก่าจัดๆเลยแหละอืม โอเคประมาณนี้สภาพทั่วไปนะใครสนใจเดี๋ยวผมลงข้อมูลไว้ใน description แล้วกันนะครับอ่าสเปคแล้วก็ อย่างอื่นก็กดลิงก์เข้าไปที่หน้าเพจนะครับหน้าเพจ กีตาร์ห้างห้าหกนะครับเดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ตรงนั้นนะครับใครสนใจไงก็ ติดต่อสะดวกทางไหนก็อ่าสอบถามมาแล้วกันนะครับ ก็เล่นได้หมดนะ <laughs> จริงๆบางตัวที่ได้ยินเสียงเบาก็ไม่มีอะไรผมเล่นเบานะจริงๆผมเป็นคนเล่น ดีดเบาอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงแต่ถ้าดีดแรงๆมันก็เสียงดังนั่นแหละ อ่าแต่โดยทั่วไปกีตาร์มันก็ สองจุดห้า นะครับ ทัชชิ่ง สองจุดห้า คอปรับไว้ตรงแล้วนะครับแล้วก็ไปถึงก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับรวมๆ คือเสียงมันเกินกว่าที่เราคาดคาดหวังจริงๆอะนะมันไม่รู้ว่าหายากหรือหาง่ายเนี่ยแต่ผมรู้สึกว่าราคามันแพงขึ้นนั่นแหละช่วงนี้มันอาจจะเพราะสภาพเศรษฐกิจโน่นนี่นี่นั่นนะมันก็เลยอาจจะฝืดๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าอะไร หลายๆอย่างดีขึ้นนะแน่นอนนะคุณค่ามัน มันก็จะ ดีขึ้นตามไปด้วยนะผมผมคิดหวังว่าอย่างนั้น อ่าโอเค เอาให้ดูแบบว่า sustain sustain ยาวจริงๆนะครับ และก็เสียงมันนิ่งนะ มันนิ่ง มันไม่ได้แบบว่าเหมือนกีตาร์ราคาถูกอะที่มันช่องแช่งแช่งอะนะ <laughs> เอาโอเค ประมาณนี้ครับผม